วีต้า Gamklom Challenge สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเชิญเพื่อนๆมามาใส่ส
ทำอะไรคะ Aquarium
จิ๋วค่ะ
จิ๋วนะคะ ไหนดูซิมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุ้ย ใจเย็นๆ <laughs> โอเค ไหนมามีดูหน่อย
เปิดดูกัน
ไหนลองเปิดกล่องดูสิคะ ว้าว นี่เป็นของเล่นใช่ไหมคะ
ว้าว
โอ้ ไหนดูสิ มามีดูหน่อยนะ อืม เป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ
ดูที่
เราจะมาทำ Aquarium จิ๋วๆกัน ทำยังไงนะ วีต้าสอนด้วยโอเค
นี่มีกับเพชรด้วยอ่ะ
อ๋อ มีอะไรบ้างคะ
มีกับเพชร กับเพชรสองสี
มีอะไรบ้างไหนมามีดูหน่อย ขอดูอันนี้หน่อยค่ะ
นี่
โอเค นี่มีเป็นกากเพชรด้วยนะ โอเค แล้วมีอะไรอีกคะ โอ้ โอ้ ทำดีๆ ทำดีๆ ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะ ก็เป็นผงที่จะเอาไว้ใส่นะ
ใส่ในนี้นะคะ
ใส่น้ำ อ่ะ
นี่ค่ะ
นี่คืออะไรถ้วยตวง โอเค มีไหนคะ
นี่ค่ะ
อ่า อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวีต้า วีต้าคะ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ตะข่าย
ตะข่าย
ตะข่ายจับ
จับอะไรคะ
จับนี่
อ๋อสัตว์น้ำทะเลใช่ไหม
จ้าจะลองดู
โอเค
นี่
อ่ะ งง งง
ไม่ไหนแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะ มามีช่วย นี่นะคะ เออ
นี่
จับใส่นี่ นี่นะคะ ก็จะเป็น
นี่
การทำเหมือน ทำ Aquarium เล็กๆนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์
นี่ที่หยดค่ะ
นี่เป็นอุปกรณ์นะ อันนี้ก็เป็นวิธีทำ ใส่น้ำลงไป แล้วก็ใส่
สีสี
ตัวผงอันนี้นะคะ
สีด้วย
ค่ะ สีด้วยเนาะ
สี
แล้วก็อันนี้
มันต้องหยดกันหนึ่ง
บีบสีลงไปในแม่พิมพ์เห็นไหมคะ แล้วก็เอาไปใส่ไว้ในน้ำ สิบถึงสิบห้า
สาม
วินาที แล้วก็ใช้ ที่ช้อนช้อนขึ้นมา ก็จะได้เป็นสัตว์ทะเลต่างๆ เป็น Aquarium จิ๋วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
นี่ที่อันนี้ด้วยนะคะ
งั้นเราเติมน้ำกันก่อนดีไหมคะ
นี่ค่ะ
อ่ะ เอานี้ออกก่อนนะ
ไป ไปแล้วไปแล้ว ในนี้นะคะ
เอาน้ำนะคะ อ่ะ ไปเติมน้ำก่อน เอาน้ำในนี้เลยไหมล่ะ
โอ้น้ำในนี้เลย
น้ำในนี้เลยไหมล่ะ อ่ะ งั้นเอาออก งั้นเอาดอกไม้ออก เติมน้ำเลย <laughs> อ่ะ ดอกไม้มาฝั่งมามีก่อน อืม มาเลยค่ะ โอเค อ่ะ โอเค <laughs> โอเค อันนี้วีต้าจัดเองเลยใช่ไหมคะ อ่ะ มา last one เทน้ำเลย
และไปแล้วไป
หนูเทไปทั้งอันเลยก็ได้ค่ะ
นะ
อืม เทเลย แต่ว่า be careful นะ
แล้วมีทำดีกว่า
ลองไหม อยากลองเองไหม สองมือ
ไม่อยากลอง
อ่ะ ลองด้วยกัน จับมือด้วยกัน
ไม่อยากลอง
อ่ะ วิต้าถือ มามีช่วย อ่ะ
ชื่อส่วนนี้นะ
อ่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เอาก่อน อันนี้อะไรเนี่ย ถุงมือเหรอ อ่ะ เทใส่น้ำ เทน้ำใส่เลย โอ้ วิต้าทำได้นี่นะ ใช่ไหมคะ เทหมดเลย โอเค very good เราต้องใส่ผงสีขาวก่อน อันนี้เขาเรียกว่าผง
อันนี้
นี่ค่ะ นี่วิต้าดูมามิ
ผง
วิเศษ ผงพิเศษ จะทำให้เจ้าสัตว์ทะเลต่างๆมีชีวิต
ชีวิตนี่
ใช่ อ่ะ ใส่ก่อนนะ
โอเควิต้าจะเป็นคนใส่เอง
ใช่ แต่ว่าเวลาเล่นน่ะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ เพราะเป็นเหมือนกึ่งสารเคมีนิดหน่อย อ่ะ เทใส่เลยค่ะ อืม อ่า พอก่อน พอก่อน คน โอเค พอก่อนค่ะ ต่อไปคนเลยค่ะ ใช้พู่กันคนเลย
อืม
ใช่ค่ะ อันสีน้ำเงินนะคะ <coughs> อ่ะ คนได้เลย โอเค คนเลยนะ โอเคค่ะ แล้ววีต้าอยากจะทำสัตว์ทะเลตัวไหนก่อน หนึ่งตัวเลือกทีละตัว one by one please เดี๋ยวก่อน เอางี้ วีต้าแนะนำหม่ามีก่อนว่ามีสัตว์ทะเลอะไรบ้าง แล้วให้ทุกๆคนดูไปด้วยกัน
อันอันนี้ปูค่ะ
ไหนคะให้ดู
นี่ปูค่ะ
ปูหรือเราเรียกว่าอะไรคะ
แครบ
crab นี่นะคะป
เอาใส่เลูยนะคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ เอาตัวอื่นก่อนค่ะ แนะนำก่อนว่ามีตัวไหนบ้าง
อันนี้แม่ก็พูด
ตัวอะไรคะ ปลาหมึกอะไร ปลาหมึกยักษ์ใช่ไหมคะ เราเรียกว่าอะไรคะ
Occupation.
Occupation Octopus <laughs> มาค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะ ต่อไปตัวไหนดีคะ
Turtle.
Turtle เต่านะคะ เจ้าเต่า ตัวไหนคะ
Octopus.
Octopus โอเค อือหือ มีอีกไหมคะ
Wait.
Whale อืมปลาวาฬ
Well.
เอาใส่ เอา หนูอยากทำตัวอะไรก่อน ทีละตัว
ทำตัวนี้
ปลาวาฬเหรอ อ่ะ เอาใส่เข้าไปเลย ไม่ต้องใส่ ยังไม่ต้องใส่ที่ช้อนลูก เอาใส่ลงไปเลย อ่า แล้วเราก็เอา เอาพู่กัน คนๆ อืม คนๆ เข้าไปในนี้ อืม ไหนดูสิคะ
ส่วนทางนี้
โอเค ได้หรือยังคะ ได้แล้วนะ เอาช้อนขึ้นมาเลย อ่า ช้อนขึ้นมานะ
นี่
ใช่ค่ะ ช้อนขึ้นมานะ เอาน้ำออกให้หมดก่อน เอาน้ำออกให้หมดก่อนนะ คนเก่ง ช้อนอย่างนี้นะ แล้วก็เอาน้ำออกก่อน จึ๊ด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  เสร็จ เตรียมสี เจ้าปลาวาฬ
สี
สีอะไรดีคะ
ต้องผสม
สีอะไร
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน โอเค อ่า เทสีน้ำเงินเลย
เอาออก
มามามีช่วยค่ะ
ออกแบบนี้เหรอคะ
ค่ะ โอ้ no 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 แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงค่ะ เอามานี่ก่อนค่ะ เอามานี่ก่อนค่ะ เอา เอาฝามาปิด โอเค ต้องบีบค่ะ ต้องบีบนะ อ่า บีบสีเข้าไปค่ะ ระวังหกนะคะ โอเค ค่อยๆบีบนะลุงนะ อ่า บีบให้ทั่วๆนะคะ อือหือ โอ้ บีบให้ทั่วๆ อย่าให้เกินนะคะ อ่า โอเค แล้ววิต้าก็เอาอันนี้ กระจึกกระจึกกระจึก อ่า ทำให้ทั่วๆกัน อ่า เบาๆ เบาๆ ค่ะ คนเก่ง อ่า เบาๆ อ่า เบาๆ ค่ะ อ่า มามีช่วย มานี่ค่ะ ปล่อยกันค่ะ อืม อ่า เอาปลาวาฬใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปจุ่มไปเลย โอเค เจ้าปลาวาฬ ไหนดูสิคะ เจ้าปลาวาฬลงไปว่ายน้ำก่อนนะ จุ๊บ เจ้าปลาวาฬไปว่ายน้ำก่อน
และใส่อันนี้
นับหนึ่งถึงสิบค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
อือฮึ อือฮึ สี่แล้วอะไร ห้า
หก
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า เจ้าปลาวาฬ อยากจะว่ายน้ำหรือยังนะ
เราเราจะจะจะเอาอีก
อ่า ไหนดูซิ ไหนดูดู เดี๋ยวก่อน เอาเจ้าปลาวาฬขึ้นมาก่อน ไปเอาเจ้าปลาวาฬขึ้นมาก่อน นี่ทำนี้
ตะข่าย
ทำนี้ทำนี้ทำให้ดู จึ๊ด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  เจ้าปลาวาฬอยากออกมาว่ายน้ำหรือยังคะ <laughs> โอเค เจ้าปลาวาฬเสร็จแล้ว อ่ะ ช้อนขึ้นมาได้เลยค่ะ ช้อนเจ้าปลาวาฬขึ้นมาเลย นี่ช้อนในนี้ นี่เจ้าปลาวาฬอยู่ในนี้แล้ว ใช้ที่ช้อนสิคะลูก ใช้ที่ช้อนสิ อืม ได้เจ้าปลาวาฬหนึ่งตัวเอาไว้ในนู้นได้เลยค่ะ ไว้บนฝาได้เลยนะ เอาวางไว้บนฝาค่ะ โอเค เหมือนปลาวาฬหรือเปล่า อ่ะต่อไปเอาตัวไหนดีคะ เอาเจ้าปลาหมึกวางค่ะ อ่าฮะ บีบเลย ดูสิคะ ว้าว
จุ๊บจุ๊ บจุ๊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 บ
ให้ทั่วๆนะ ตรงขาด้วยนะคะ ตรงขาเจ้าปลาหมึกด้วยนะ เออเก่งจัง เจ้าปลาหมึกมีกี่ขาเนี่ยนับไปด้วยก็ได้นะ one
อืม
two three four
มันไม่ได้อะ
ไม่ได้หรอ ต้องการความช่วยเหลือไหมคะ
มันต้องเอาฝาออก
เอาออกแล้วค่ะ ต้องการความช่วยเหลือไหม อ่ะมามีช่วยลองนะ ไหนมา
ยึบมันลังออก
อ่ะมา ดูสิ มาวีต้าช่วยมามีให้มันไปตามร่องขาดีกว่า โอเค โอ้เก่งจัง เอาไปตามร่อง อืมมามีเทนะ แล้วหนูเอาไปตามร่อง โอเค โอ้เราช่วยกันทำได้ดีเนอะ ใช่ไหมคะ ช่วยกันเราทำได้ดีไหมคะ
ไม่มี
อืม
มีเพื่อนด้วย
โอ้หนู เวลาเพื่อนเราทำอะไรไม่ได้วีต้าก็ไปช่วยเพื่อนนะลูกนะ เพราะว่าช่วยกันมันทำได้ดีกว่าใช่ไหมคะ อ่าพอแล้วค่ะ มาอันนี้เก็บให้ อ่า ต่อไปทำไงคะ เจ้าหมึก
ลงไปในน้ำ
ลงไปในน้ำ ไล่หมดเลย อย่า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 เพิ่งเอานิ้วจุ่ม
ลงไปในน้ำเดี๋ยวนี้
เบาๆค่ะคนเก่ง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอเขาก่อนค่ะ รอเขาก่อนนะ
ลูกเปียกไปหมดเลย
ไม่เป็นไรเรา
มันจะจี้เลย
อืม
เดี๋ยวฉันจะให้ กับเพชรมามา
เอาไหมโรยกากเพชรกันไหม เอาไหมคะเอามามามีแกะกากเพชรให้ มีสีม่วง purple กับสีน้ำเงิน blue เอาสีอะไรคะ
วีต้าจะไปจมจี
You can choose only one.
มามามิค่ะมามิ
อืม
มันได้นะ
You can choose only one. What color?
เออ purple
Purple. โอเค อ่ะ อันนี้โรย โรยลงไปในหมึกนิดเดียวพอนะ เพราะว่ามัน มัน มันมีฉีกไว้อันใหญ่นะ วิต้าต้องโรยนิดเดียวพอนะลูกนะ
เพราะว่า
เดี๋ยวมันหกหมด โรยนิดเดียว โนโน ลงไปที่มือสิลูก อ่า พอละค่ะคนเก่ง พอละค่ะ อืม จ้ะ พอแล้วลูกมา โอเค เจ้าหมึกพร้อมออกมาหรือยังไหนดูสิ
พร้อมออกมาแล้ว
อ่าไหนวีต้าช่วยเจ้าหมึกออกมาหน่อย
ฉันอยากกลับบ้านอ่ะ
อยากกลับบ้านแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ต้องเอาออกมาจากตรงนี้สิลูก โอ้โห ช่วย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 เจ้าหมึกออกมา เจ้าหมึกออกมา เจ้าหมึก เจ้าต้องออกมาแล้วนะ
ออก
โอ้ย โอ้ นี่ไง ไหนดูสิคะ ช้อนขึ้นมาเลย เจ้าหมึกออกมาแล้ว ว้าว อันนี้
จมูกเลย
เออ ค่อยเหมือนหมึกหน่อยใช่ไหมคะ <laughs> ต่อไป
ปู
ปู
ปูมันต้องสีแดง
ปู or what we call in English
มันต้องสีแดงนะคะ
and what we call in English
เออแคบ
อืม very good
จะเอาเอาฝาออกดีกว่า
อ่าใส่ไป มามาอ้ำหนูไม่เอาสีแดงเหรอคะอืมมามีทำให้มา
เอาฝาออกดิ
อ่าแป๊บนึงระหว่างเอาฝาออกร้องเพลงอะไรจากที่โรงเรียนบ้าง มีเพลงอื่นไหม
แดงแดงแดงแต่งตัวทาแป้งโผล่มาส่งยิ้มให้ครูหนูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
อ่า ไม่มีเพลงอื่นแล้วเหรอลูก
แต่
วน
วนวนเขาเดินวนวนรอบตัวไปจับมือจับแขนจับ
ทั้งรอบตัวไป จับแขนจับไหล่ จับมือจับแขนจับไหล่แล้วก็จับหัวใจเอ้ยหนังเอ้ยหนัง <laughs> โอเค
มือจับแขนจับไหล่ โอ้ยหยองหยอง
แกะได้พอดีเลย เพราะว่าวีต้าช่วยเต้นเป็นกำลังใจให้หมามีนะเนี่ย อ่านี่ค่ะ อ่าเจ้าปูออกมานะ นี่ค่ะ
เจ้าหมู
อืม เจ้าปู
เจ้าหมูเจ้าตัวใหญ่เหรอ
มันคือ อืม
ไม่ได้เอาฝาออก
อีกแล้วเหรอ <laughs> Sorry เออ ขอโทษ
<laughs>
<laughs> มามีลืม
ลืมอีกแล้วเหรอทำไมลืมตลอดเลย
<laughs> บ่นเหรอ
ใช่
เบาๆค่ะ บีบเบาๆ อย่าให้มันออกมานะ โอ้ เบาๆลูกคนเก่ง เออ โอ้ เบาๆค่ะ โอ้ เก่งนะเนี่ย ดูสิ เออ วีต้าบีบเองเลยนะเนี่ย โอ้ ดูสิคะ อ่า ตรงกล้ามด้วยนะ อ่าฮะ โอเค เสร็จหรือยังคะ โอ้ย เยอะไปแล้วลูก พอก่อน พอก่อน โอเค พอก่อนค่ะ
เจ้าบูลงไปในน้ำ
อืม จุ่ม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไรอีก
เซเว่น
หก
หนึ่งเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ด อื
เขาไม่มีทางออก
ม มาแล้ว เจ้าปูออกมาแล้ว อ่ะ ช้อนเลย ช้อน ช้อน ใช้ที่ช้อนค่ะ ใช้ที่ช้อนเจ้าปู โห เหมือนปูตรงไหนก่อน <laughs> โอเค อ่ะเขาหาตัวช่วยแล้วนะคะ ไหนมามีดูสิคะ หนังสืออะไรคะ หนังสืออะไรคะ
ได้จัดแบบนี้ไหม
ไหนมามีดูหน่อย ให้มามีดูหน่อย อ๋อ เขาไปเอาหนังสือนีโม่มา <laughs> แล้วก็บอกว่าอยากจะจัด Aquarium แบบนี้ ไหนมามีดูหน่อยค่ะ
อืม
ไหนดูสิคะ May I have a look May I have a look แบบไหนคะ
อยากให้ดูบนกล้อง
อ่า ให้ดูบนกล้องนะ
นี่
อ่ะ แบบไหนคะ แบบไหนคะ
นี่
อ่าเขาจะเปิดให้ดู
จะจัดแบบนี้ไหม
อ่า แบบนี้เหรอคะ อ่า เขาอยากจัด Aquarium แบบนี้นะคะ เอาไปตรงกลางเลยค่ะ เอานี้ไม่ มามีวางไว้ให้ตรงนี้ เผื่อหนูเอาไว้ดู โอเค โอเคไหมคะ อ่าอย่างแรกเลย
รูปแบบนี้
อ่า อยากให้เป็นแบบนี้ สีอะไรคะเนี่ย น้ำทะเลสีอะไรคะ
จัดแบบนี้ไหมอ่ะ
อ่า น้ำทะเลสีอะไรล่ะ
สีน้ำเงิน
อ่า สีน้ำเงินเราใช้อะไรดี อ่ากากเพชรสีอะไรคะ
กาเพชร สีน้ำเงิน
อ่า ใช้กากเพชรสีน้ำเงินแทนน้ำทะเล อ่า เทลงไปเลย เทเบาๆนะคะ เออ <laughs> โอเค หมดหรือยังคะ มา มามีทิ้งให้ อ่า วิต้า คนเลย อ๋อฮะ ไม่ยอมลงไป <laughs> อ๋อ ดีขึ้น <laughs> โอเค แล้วก็ตามด้วยกากเพชรสีนี้ไหม เอาไหมคะ อ่า นี่ค่ะ มา มามีทำให้ โอ้โห เป็นน้ำทะเลที่สวยงามมากเลย อ่ะ ไหนมามีดูสิคะ พอแล้วค่ะ โอเค อ่า โอ้โห เป็นระยิบระยับเลยอะ มีตาว่าสวยไหมคะ
มันน่าจะลงไปแน่นอน
เหรอคะ โอ้ สวยมากเลยอะ ดูตรงนี้อาจไม่เห็นอะ ดูใกล้ๆกันดีกว่า นี่ เป็นระยิบระยับสวยงามมากเลยนะ ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ในน้ำทะเลต้องมีอะไรคะ
ต้องมีพวกเต่า
อ่า พวกเต่าพวกสัตว์ทะเลที่เราทำไว้นะคะ อันนี้ตัวอะไรไหนบอกมามีด้วย
ตัว
ตัวอะไรคะ อ้าว งงเอง ทำเองงงเอง ปูหรือเปล่า
โอ้
อ่ะ ปู เจ้าปูลงไป
ตัด
crab อ๋อ เจ้าปู ช่วยมองให้เป็นปู อันนี้ล่ะคะ
เต่า
มามีว่าปลานะ
ปลา fish
fish โอเค fish <laughs> ต่อไป อันนี้ล่ะคะ
ปู
ไม่ใช่ปู หรือปู ไม่ใช่ปู ตัวอะไร ปลาหมึกยักษ์ เรียกว่าอะไรคะ Octopus อันนี้ last one คืออะไรคะ เต่า อันนี้คือ
ปลา ปลาวาน
โอ้โห ปลาวาฬ ตัวจิ๋วสุดเลยเหรอ อ่า โอเค ใส่ลงไปเลยค่ะ โอเค อันนี้ก็คือ Aquarium จิ๋วของวีต้านะคะ ใช่ไหมคะ ไหนดูสิ เนี่ยไม่เหมือนตรงไหน เอาปากกามาวงเลย เหมือนจะตายใช่ไหมคะ เหมือนเป๊ะเลย เป๊ะเลยไหมคะ
เป๊ะเลย
เออ เป๊ะเลย อืม โอเคค่ะ อยาก
ทำทำทำไมไม่ทำไมทำไมไม่มีเต่าอ่ะ
เต่าใส่ไปแล้วไง สีเขียวไม่ใช่เหรอลูก เออ งั้นเดี๋ยวคราวหน้ามีของเล่นสนุกๆ เดี๋ยวเรามาเล่นให้เพื่อนๆกันดูกันอีก โอเคไหมคะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ วีต้า Gamklom Challenge ไปก่อนนะ บ๊ายบาย ขอให้
สนุก
สนุกทุกในทุกๆวันนะคะ โอเคไหมคะ
เราต้องไปแช่ตู้เย็น
Aquarium อะนะ เพราะว่าอะไรคะ
หรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแข็งแล้วแล้วเรามาโป๊กโป๊ก
เอาเหรอคะ
ใช่
โอเค ได้สิลูก
แล้วเรามาทำกัน
ได้สิคะลูก โอเค
แล้วแล้วให้มันให้มันสุกด้วยเราก็มาระบาย
อืม
ระบายกัน
โอเค ได้สิคะ งั้นวันนี้ไปก่อนได้ไหมคะ
นะคะ
บ๊ายบาย
วันหนูจะทำอีก
อีกครั้งหนึ่งเหรอ
ใช่
โอเค เดี๋ยวมามีไปเตรียมของให้ก่อนนะ โอเค งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย